สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นตอนที่สองนะครับสำหรับการตามหาไก่เก่งพม่าแม่สะเรียงนะครับ เป็นพม่าลูกนอกนะครับที่นำเข้าจากประเทศพม่านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับตอนที่สองเนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปที่เขตอายานะครับเป็นพม่าเขตร้อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเขตอายานี้เนี่ยมีพม่าไก่เก่งนะครับหลายเมืองหลายจังหวัดนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะย้อนนะครับกลับไปตอนแรกนะครับไปทบทวนตอนแรกกันครั้งหนึ่งนะครับว่า สำหรับ ตอนแรกนะครับเราได้พูดถึงการเดินทางครั้งแรกนะครับของลุงนันแม่สะเรียงกับลุงกะลูนะครับว่าทำไมถึงต้องเดินทางไปพม่าด้วยตนเองนะครับหลังจากที่ ได้เข้ามาในสนามทางเชียงใหม่แล้วนะครับได้ไปเห็นไก่พม่านะครับซึ่งได้หลงไหลนะครับในลีลานะครับใน ความเก่งนะครับของไก่พม่าแล้วนะครับก็ได้ตัดสินใจชวนลุงกะลูนะครับเดินทางนะครับไปมุ่งหน้าไปสู่ประเทศพม่านะครับโดยมีเพื่อนที่โตด้วยกันมาตอนเด็กๆเป็นคนอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ได้ไปทำธุรกิจที่ประเทศพม่านะครับหลังจากนั้นก็ได้ติดต่อกันนะครับทางลุงนันเนี่ยก็ได้ติดต่อนะครับทางเพื่อนนะครับเพื่อต้องการไปประเทศพม่านะครับทางเพื่อนลุงนันก็ support อย่างดีทั้งหมดนะครับสำหรับตอนแรกนะครับ ได้ไก่เก่งมาทั้งหมดสิบกว่าตัว นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวทั้งคนทั้งไก่ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของภูมิประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับ ถึงแม้แต่คนคนเราเองนะครับที่ที่ที่เป็นคนในประเทศไทยยังไม่รู้จักนิสัยใจคอนะครับธรรมชาติของไก่พม่านะครับว่าต้องเลี้ยงดูเขาดูแลเขาเป็นอย่างไร สุดท้ายเลยเนี่ยหลังจากนำมา ได้นำไก่จากประเทศพม่านะเข้ามาสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ได้มีการปรับตัวทั้งไก่และทั้งคนนะครับเพื่อให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันสุดท้ายนะครับก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตอนสองนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไป ตามหาไก่เก่งซึ่งเป็นเหล่าหมุมแม่สะเรียงนะครับเป็นเหล่าหมุมในตำนานนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะครับไปที่เขตอายาเป็นพม่าเขตร้อนของประเทศพม่าก่อนเดินทางเนี่ยลุงนันนะครับใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนนะครับในการเก็บหาข้อมูลนะครับของไก่พม่านะครับโดยมี คนพม่านะครับในซึ่งอาศัยอยู่ในตัวอำเภอแม่สะเรียงนะครับได้ได้ให้ความรู้นะครับในเรื่องของไก่ไก่พม่านะครับซึ่งเป็นแหล่งไก่ชนไก่เก่งและดีเลิศสุดยอดของประเทศพม่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ของพม่าที่ชื่นชอบในไก่ชนนะครับเขาจะไปเอาไก่จากเขตนี้มานะครับก็คือเขตอายาซึ่งเป็นเขตร้อนของประเทศพม่านำมาเล่นนำมาเลี้ยงชนกันนะครับ ทางลุงนันนะครับก็ได้เดินทางครั้งที่สองนี้นะครับก็มีเพื่อนนะครับมีเพื่อนลุงนันนะครับก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับโดยเช่ารถรถตู้ให้นะครับมีทั้งไกด์มีทั้งเซียนไก่ชนนะครับสำหรับ เป็นไกด์นำนะครับสำหรับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับหลังจากไปถึงประเทศพม่านะครับ เพื่อนของลุงนันเนี่ยก็ได้ เตรียมรถนะครับพร้อมทุกอย่างไว้ให้ลุงนันก็มุ่ง ไปเมืองอาญาทันทีนะครับซึ่งเป็นพม่า เขตร้อน นะครับซึ่งในเขตอาญานี้นะครับจะต้องประกอบไปด้วยหลายจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมเมียวนะครับจังหวัดที่สองก็คือ เยมันซองนะครับจังหวัดที่สามก็คือโกยเบนนะครับ จังหวัดที่สี่ปะโคกูนะครับและจังหวัดที่ห้าก็คือจังหวัดเจ้าประดองนะครับ สำหรับการเดินทางมุ่งหน้าสู่เขตอาญาเขตร้อนในครั้งนี้นะครับ ผ่านเมืองผ่านจังหวัดนะครับมาหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ยุ่งยากลำบากกว่าครั้งแรกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นถนนหนทางที่ที่ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นดินทรายนะครับเป็นแหล่งทุรกันดารนะครับการเดินทางนะครับการสัญจรนะครับไม่สะดวกเพราะว่าถนนหนทางไม่ได้เอื้อ อำนวยความสะดวกในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยผ่านไปหลายจังหวัดก็ได้ แวะนะครับแวะดูนะครับแวะชมนะครับ ไก่เก่งนะครับหลายจังหวัดนะครับอย่างที่บอกว่าอยากจะเป็นเมเมียวนะครับเยมันซองโกยเบนปะโคกูเจ้าประดองนะครับไก่ไก่ที่ได้นำมาในครั้งนี้นะครับก็จะจะหาซื้อได้ทั้งหมดสิบกว่าตัว นะครับต้องยอมรับว่า สิบตัวในนี้เนี่ยจะมีตัวที่ชื่นชอบที่สุดของลุงนันนะครับก็จะเป็นเจ้าสาวงัวน้อยนะครับเจ้าสาวงัวน้อยเนี่ยเป็นไก่ครบเครื่องนะครับ ทุกอย่างนะครับที่พม่าควรมีนะครับก็คือมีปากไว้กินข้าวนะครับตามตำรับแม่เสลียงนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> การเดินทางในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าการเดินทางในครั้งที่สองเนี่ยทางลุงนันบอกว่ายอมรับว่าครั้งนี้เนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับได้รู้จักเพื่อนไก่ชนในแต่ละเมืองในแต่ละจังหวัดนะครับของประเทศพม่านะครับทำให้ รู้ว่าการเดินทางครั้งที่สองนี้เนี่ยหลังจากได้เจ้าสาววัวน้อยมาทำชื่อเสียงแล้วเนี่ย คราวนี้รู้เลยว่า แหล่งเขตอาญาตัวเนี้ย มันเป็นเมืองที่มีไก่เก่งจริงๆตามการศึกษา ข้อมูลนะครับก่อนเดินทางไปครั้งนี้ถึงแม้แต่ คนพม่าที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ก็ได้แนะนำเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางครั้งนี้ถือว่าทำการบ้านทำข้อมูลไว้เป็นอย่างดีสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้สิ่งที่ดีกลับมานะครับเพราะว่าสิ่งที่ดีกลับมาในนี้นอกจากจะได้ไก่เก่งแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า ไก่ชุดนี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนในอำเภอแม่เสลียงเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง นะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ นะครับแล้วก็ ตัวอำเภอแม่เสลียงนะครับก็จะได้มีคนรู้จักนะครับไปอีก เยอะนะครับว่ามีอำเภอแม่เสลียงมีนอกจากมี แหล่งท่องเที่ยวแล้วนะก็ยังมีไก่เก่งอีกนะครับสำหรับ ชุดชุดสองนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆนะครับนอกจากเราจะได้ไก่เก่งมาแล้วก็เรียนรู้เมืองนะครับแล้วก็ ทำให้เรา เห็นนะครับสิ่งต่างๆของไก่นะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไก่ที่นำกลับมาเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม เดือน หนึ่งถึงสอง เดือน สาม เดือนเหมือนครั้งแรกที่จะต้องมารอปรับอากาศนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยได้รู้นะครับถึงวิธีในการเลี้ยงนะครับในการดูแลนะครับ รู้ธรรมชาติเขามากขึ้นนะครับเพราะว่า ในส่วนที่สองเนี่ยในในในครั้งที่สองเนี่ยที่เรานำกลับมามันเป็นพม่าเขตร้อนซึ่งภูมิประเทศอากาศเนี่ยมันใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับอากาศร้อนเนี่ยเขาก็อยู่แบบธรรมชาติของเขาได้เลยในนั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ก็ได้นำมาทดลองก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับไก่ที่มาสิบกว่าตัวเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะครับก็นำไปเลี้ยงชนถึงสนามได้หมดนะครับแล้วก็สามารถนำมาต่อยอดได้ หลายๆตัวนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับตอนที่สองนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับไปไปไปรู้จักนะในเขตเขตร้อนนะของ ของประเทศพม่าก็คือเมืองอายานะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าการนำไก่พม่าแม่เสลียงนะครับ กว่าจะนำเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่ายเลยนะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่ควรอนุรักษ์ไว้นะครับทางลุงนั้นก็บอกว่า แม่เสลียงนะครับเขาในตัวอำเภอแม่เสลียงที่ของลุงนันลุงนันจะอนุรักษ์นะครับพม่าลูกร้อยไว้จะไม่จะไม่มีเลือดอื่นมาผสมปนเปเลยนะครับเพราะว่าการต่อยอดในวันข้างหน้าเนี่ยถ้ามีลูกร้อยเลือดบริสุทธิ์แล้วเนี่ยการต่อยอดมันจะง่ายขึ้นนะครับ นะครับสำหรับ คลิปหน้านะครับก็จะเป็นตอนที่สามนะครับ ผมจะมาเจาะลึกนะครับเจาะเจาะลึกถึงเจ้าหมูเฒ่าแม่เสลียงนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็น สี สีทอง ออกแดงๆนะครับหงอนหมูบนะครับตัวนี้นะครับเป็นการเดินทางนะครับไปโดยลุงกะหลู่นะครับซึ่งทางลุงนันเนี่ย ได้ได้ให้ลุงกะหลู่นะเข้าไปเอาเจ้าหมูเฒ่าแม่เสลียงตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับแม่เสลียงนะครับเราจะมาเจาะลึกกันว่า เจ้าหมูเท่าเนี่ยเป็นไก่จังหวัดอะไรเมเมียวไหมนะครับเยมันซองไหมโกยเบนไหมจังหวัดปะโคกูไหมจังหวัดเจ้าประดองไหมนะครับแล้ววิธีการเดินทางไปเอาเนี่ย จะเป็นการเดินทางไปเอาแบบไหน นะครับ ทำให้ได้เจ้าหมูเท่ามาแล้วก็เจ้าหมูเท่าเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้แม่เสลียงทั้งหมดนะครับ แม้ หลังจากได้นำไปไปไปลองในสนามเชียงใหม่แล้วนะครับมีซุ้มใหญ่ๆหลายซุ้มนะครับที่มาแพ้กับทางแม่เสลียง นะครับ แพ้แล้วก็แพ้บ่อยๆครั้งเนี่ยจนต้องกลับมาตามหาซื้อไก่ชนแม่เสลียงนะครับไปตั้งเราตั้งกอและนำไปชนเนี่ย ต้องต้องบอกว่า ครั้งแรกๆมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่า จะจะหาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ากว่าจะจะจะได้ไก่เข้ามาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยซุ้มใหญ่ๆนะครับต้องมานอน เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับ <laughs> เพื่อให้เรียนรู้นะครับแล้วก็ยอมให้ลุงนันใจอ่อนไปด้วยนะครับถึงจะ จะจะจะซื้อขายกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหวงสายพันธุ์กันยิ่งตัวเมียแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ออกจากอำเภอแม่เสลียงเลยที่ผมเคยเกริ่นในจิมมี่เชียงใหม่ไก่เหนือไปแล้วบอกว่าไข่ทางแม่เสลียงเนี่ยถ้านำไฟฉายไปส่องได้ถ้ารู้นะครับว่าเป็นหงอนหมูบเนี่ยใบละ สองพัน นะครับคือไข่ใบละ สองพัน สมัยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างว่าแพงสุดๆนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจาก สมดังๆนะครับมาแพ้แล้วเนี่ยต้องกลับมาที่แม่เสลียงมานอนนะครับมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มา มา ขอซื้อกลับไปทำสายแล้วก็นำไปชนเนี่ยนะก็ ก็ก็ต้องบอกว่าคุ้มนะครับทำให้ จากการที่ชนกันก็จะต้องเป็นมิตรกันนะครับก็ทำให้ กว้างขวางขึ้นนะครับก็ทำให้เราทางอำเภอแม่เสลียงนะครับก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักนะครับกันมากขึ้นสำหรับในเซียนไก่ชนทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปที่สามนะครับเรามาติดตามกันนะครับว่าเจ้าหมูนะครับจะอยู่ที่เมืองไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ